สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารจำนวนเต็มกันนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ การหารจำนวนเต็ม นักเรียนก็จะตอบผิดตรงที่ชนิดของจำนวนเต็มนะครับ วันนี้นะครับครูมีเทคนิคการจำมาให้นักเรียนนะครับ เทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคเดียวกับการคูณเลยนะครับ เป็นเทคนิคเดียวกับการคูณ สามารถใช้ได้ทั้งการหารและการคูณนะครับจำนวนเต็มบวกนะครับ หารด้วยจำนวนเต็มลบคำตอบก็จะเป็นจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มบวกคำตอบก็จะเป็นจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มลบคำตอบก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ซึ่งเหมือนกับการคูณเลยนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มลบนะครับ อย่างเช่น8หารด้วยลบ2นะครับคำตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ จากนั้นก็นำ8มาหารด้วย2นะครับ เราก็จะได้คำตอบเท่ากับลบ8หารด้วย2นั่นเท่ากับ4นะครับ ตอบลบ4นั่นเองจำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับ อย่างเช่นลบ10หารด้วย5นะครับลบ10หารด้วย5เท่ากับคำตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ จากนั้นก็นำ10หารด้วย5นะครับ เราก็จะได้คำตอบเท่ากับลบ10หารด้วย5ก็ได้เท่ากับ2ตอบลบ2นั่นเองนะครับ กรณีสุดท้ายนะครับจำนวนเต็มลบนะครับ หารด้วยจำนวนเต็มลบนะครับ อย่างเช่นลบ6หารด้วยลบ2นะครับคำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับจำนวนเต็มบวกเราไม่จำเป็นต้องเขียนเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้านะครับเราก็เอา6มาหารด้วย2ได้เลยนะครับ6หารด้วย2ได้เท่ากับ3นะครับ วงกลม3วงนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งการคูณและก็การหารนะครับนักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ มันจะมีประโยชน์มาก
It's terrifying. That we're meant to be.